พบกับผมนะครับนายดรีมเมอร์ค้นค้นข่าวข่าวค้นคนนะครับผม นี้เรามาอยู่กับเด็กเกรียนนั่นเองนะครับผมแต่ตอนนี้เราจะเรียกเขาว่าเด็กเกรียนไม่ได้แล้วเพราะตอนนี้เขากลับตัวกลับใจแล้วนะครับผมทุกคนอ่ะ
คือประเด็นหลักเลยนะพี่ที่ผมคิดได้ก็เพราะคนดูที่คอมเมนต์ด้วย
อมนมัสการ ก็สวัสดีชาวนมัสการทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีชาวจู ทุกคนด้วยนะครับผมนะก็อยู่กับรายการ ดีเจดรีมเมอร์ TH นะครับผมคือวันนี้ครับทุกคนครับ คือเป็นเลิศงามยามดีมากๆเลยนะครับผมที่พี่เนี่ยนะฮะจะมาสัมภาษณ์คนไทยรับเชิญสุดพิเศษเลยนะครับผมนั่นก็คือเด็กเกรียนนั่นเองนะครับเด็กเกรียนแย่งแฟนนั่นเองแต่ถามว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะครับผมตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะรู้แล้วว่าเขาเนี่ยกลับตัวกลับใจแล้วนะครับผมแล้วทุกคนครับคืออยากจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะเรานะครับรู้แล้วครับผมว่าเด็กเกรียนเนี่ยเขาคือใครครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเด็กเกรียนเขาเปิดหน้าแล้วครับผมทุกคนครับ ถ้าถามว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอาจจะงงแบบเอ้ยเขาเปิดหน้าที่ไหนเขาเปิดหน้าที่ไหนเด็กเกรียนตอนนี้เนี่ยครับผมนะทุกคนคือเขามีช่องของเขาแล้วครับผมทุกคนครับอยู่ใน YouTube นะแต่เดี๋ยววันนี้เราจะมาสัมภาษณ์แบบเปิดกล้องกันด้วยนะครับผมทุกคนเราจะสัมภาษณ์กันนะครับผมทั้งหมดประมาณ 4-5 คำถามนะครับผมทุกคนเกี่ยวกับประเด็นร้อนนะฮะบางคนอาจจะแบบว่ายังค้างคาใจอยู่นะครับผมทุกคนวันนี้เราก็จะมาพบกับผมนะครับนายดรีมเมอร์ค้นค้นข่าวข่าวค้นคนนะครับผม <laughs> รายการอะไรวะเนี่ยนี้เรามาอยู่กับเด็กเกรียนนั่นเองนะครับผมแต่ตอนนี้เราจะเรียกเขาว่าเด็กเกรียนไม่ได้แล้วเพราะตอนนี้เขากลับตัวกลับใจแล้วนะครับผมทุกคนอ่ะไหนแนะนำตัวอย่างเป็นทางการหน่อยดีกว่าน้องรัก
โอเคครับผมชื่อเล่นชื่อกรณ์นะครับผม
ครับผม
ชื่อช่องผมก็ PS2KFF นะครับผม
ตอนนี้ทำ channel YouTube แล้วด้วย
ใช่ครับ
ตอนนี้เป็นไงบ้างชีวิตดีขึ้นเยอะเลยไหมหลังจากแบบตัวเองกลับตัวเนี่ย
ดีขึ้นเยอะเลยครับพี่ มี FC
พี่บอกแล้วมันเป็นสิ่งที่ดีถ้าเราทำดีชีวิตเราก็จะดีอะนะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคก็คือวันนี้พี่มี คำถามนะฮะจะมาถามน้องกรณ์กัน โอเคไหมพี่จะมีคำถามทั้งหมด4คำถามแต่ใน4คำถามเนี้ยก็จะอยู่ในประเด็นที่มันเคยเกิดขึ้นนั่นแหละ
โอเคครับพี่
แล้วก็จะเป็นประเด็นในปัจจุบันด้วยประมาณนี้โอเคไหม
โอเคครับพี่ครับ
โอเคเดี๋ยวก่อนอื่นได้ข่าวว่าตอนนี้เราเปิดหน้าออก YouTube แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ไหนเปิดหน้าหน่อยได้ไหมเปิดกล้องหน่อยได้ไหมสะดวกไหมสะดวกไหม
สะดวกพี่สะดวก
เอ้ย
ยังไม่ได้เซ็ต ผมอะไรเลยผมอะ <laughs> ไม่เป็นไร
โอ้ยังไม่ได้เซ็ ตผมด้วยเอ้ยเอ็งหล่ออยู่แล้วเชื่อพี่
โอเค อ่ะ
เปิดเลยเปิดกล้องเลยเอาเลย เย้
เอ๊ะ
โอ้ยหล่อเกิน
หล่องั้นอะปัดไปกันเนี่ย
เดโด
ยังไม่อยู่ทรง
เอ้ยเดี๋ยวถามก่อนนี่เองยังเรียนอยู่ปะ
ไม่ได้เรียนแล้วครับตอนนี้
อ๋อก็เลยย้อมผมได้ใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ๋อ โอเคโอเคเออดีดีทำงานแล้วนะครับผม เออเดี๋ยวนี้มันแบบมันพึ่งการศึกษาไม่ได้แล้วต้องทำงานหาเงินดีกว่านะครับผมนะ โอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มคำถามแรกกันเลยไหม
ได้ครับผมได้ครับ
โอเค คำถามแรกนี่จะเป็นคำถามที่ย้อนกลับไปเลยตอนที่กรกำลังเป็นแบบเด็กเกรียนเลยกำลังแบบเกรียนๆเลยนะ
ครับพี่ครับ
ก็คืออยากจะถามว่าทำไมกรถึงคิดอยากจะแย่งแฟนจารทีม เออทำไมตอนนั้นถึงแบบอยากแย่งพี่อุ๋มอิ่มไปจากจารทีมเออ
คือเอาง่ายๆนะพี่ คือผมเห็นคนอื่นเขาเกรียนกันอะผมแบบอยากลองเกรียนนะมันน่าดูสนุกดีอะพี่
อ่า อ๋อก็คือแบบเห็นแบบเด็กเกรียนคนอื่นเขาเกรียนกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
แต่ ใช่ครับใช่ครับ
อืมก็เลยแบบลองเกรียน
แต่พอเกรียนไปเกรียนมาพี่ <laughs> มันดูไม่ดีอะพี่
อ๋อก็เลยแบบคิดได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมเออเออเออ
ผมเลยเลิกเกรียนดีกว่าอะไรประมาณเนี้ยครับ
อ๋อแล้วตอนนี้คิดว่าพี่อิ่มน่ารักไหม
ก็ น่ารักนะครับ
อ๋อ <laughs> น่ารักเฮ้ยทุกคนแคปไว้แคปเสียงไว้ด้วย
หยอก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 ครับหยอก
ไม่น่ารักได้ก็ต้องชมไงเออชมได้ชมได้พี่ก็แซวเล่นเออ
น่ารักฮะ ใช่ครับ แต่เขาเป็นของพี่ทีมคนเดียวครับ
อ๋อเขา
ของจารย์ทีมคนเดียวครับเป็นของอาจารย์ผมคนเดียวครับ
เยโด
เดินห้ามยุ่งนะคนอื่นยุ่งผมใส่หมดอะ
เฮ้ย
<laughs>
โอ้โห
หยอกหยอกหยอกครับหยอก
โหดเกินโหดเกิน เออเออก็ดีเนาะก็ตอนแรกก็เป็นเด็กเกรียนคิดจะไปแบบแย่งคนนู้นคนนี้แต่ถามจริงคือความคิดจริงๆแล้วเนี่ยคือที่จะไปแย่งแฟนเขาเนี่ยคือมันเป็นความคิดที่จะไปแย่งแฟนเขาจริงๆเลยหรือว่าแบบแค่อยากจะเกรียนเฉยๆอ่ะ
แค่อยากจะไปเกรียนเฉยๆพี่มัน
โอ
ตอนนั้นผมคิด้ว่าความคิดนี้มันแบบดูสนุกดีอะ แต่คือผลตอบรับมาคือแบบ
อืม
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะพี่
อืมเออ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 ดีดีดีแล้วที่คิดได้นะอืม โอเคก็เคลียร์ไปนะทุกคนสำหรับคำถามแรกนะครับผมก็ทำไมถึงคิดจะแย่งแฟนจารทีมก็ตอบมาแล้วว่าแค่เกรียนเฉยๆนะทุกคนเออผมก็เพิ่งรู้นะผมก็เพิ่งรู้นะทุกคนเออ คำถามที่สองนะครับผมทำไมถึงกลับใจเป็นคนดีฮะ
โอเคครับพี่งั้นคำถามนี้ผมก็จะบอกว่า
อืม
ก็หลังจากที่ผมเกรียนไปนะพี่ผม ได้ไปดูช่องพี่จารทีมอะครับ
อืม
แล้ว FC ของพี่จารทีมเขาแบบคอมเมนต์มาด่าผมแบบเยอะมากผมอ่านแทบทุกคอมเมนต์เลยนะพี่
อืม เออเออเยอะจริงเยอะจริง
ผมคิดไปคิดมาแล้วผมว่ามันไม่ดีอ่ะมันไม่มีอะไรดีขึ้นเลยอะถ้าเกิดผมทำอย่างเงี้ย
อืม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 
ผมก็เลยกลับตัวกลับใจดีกว่าพี่คือประเด็นหลักเลยนะพี่ที่ผมคิดได้ก็เพราะคนดูที่คอมเมนต์ด้วยแล้วก็ ที่หลักๆเลยนะพี่เป็นเพราะว่า
อืม
จารทีมกับพี่เนม แกก็สั่งสอนผมเหมือนกันนะพี่
อ๋อเหรอก็คือแบบสั่งสอนใช่ไหม
ครับผม
อืมเออจริงๆก็พี่ก็เห็นอยู่แหละว่าคอยบอกกันทุกคลิปแหละเนาะว่ามันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ครับพี่ใช่ครับ
อืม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 
เขาบอกทุกแทบ ตลอดอะพี่
อ่ะโอเคก็เคลียร์ไปครับสำหรับคำถามที่สองนะครับผมโอเคมาถึงคำถามที่สามกันแล้วนะฮะทำไมกรถึงตัดสินใจเปิดหน้า
ก็ผมเคยสัญญากับคนดูไว้อะพี่ถ้า50,000 sub ผมจะเปิดหน้าพี่
อื
และอีกอย่าง
ม ตอนนี้ถึงแล้วเหรอ
คือผม ถึงแล้วพี่ ตอนนี้จะ60,000 sub แล้วครับเอ้ย60,000 sub แล้ว
เฮ้ยเร็วจังวะ โคตรเร็วอ่ะ
ใช่พี่เร็วมาก
อืมเร็วมากเร็วมาก
แล้วคือผมสัญญากับคนดูไปแล้วผมก็ต้องทำอะพี่เพราะไม่งั้น
อื ม
เดี๋ยวจะเกิดประเด็นอีก
เคยสัญญาอะไรไว้กับคนดูแล้วก็ทำตามที่บอกไว้ใช่ไหมเออก็ดีมากเลยนะทุกคนนะโอ้โห ผมอยากมีแบบ น้องรักผมกลับตัวกลับใจแบบนี้บ้างเลย <laughs> แต่ตอนนี้มันเร็วไปแล้วทุกคน
<laughs>
โอเคครับผมก็เคลียร์นะสำหรับทำไมถึงตัดสินใจเปิดหน้านะครับก็แล้วถามนิดนึงว่า อย่างนี้ก็คือ สมมุติแบบถ้าเราแบบว่ามีชื่อเสียงขึ้นอย่างเงี้ยแล้วเราตัดสินใจเปิดหน้าไปแล้วอย่างเงี้ยแล้ววันหนึ่งเราแบบมีชื่อเสียงมากกว่านี้เราคิดยังไงอะแบบเดินไปไหนมาไหนก็เฮ้ยนี่มันพี่กรณ์นี่หว่านี่มันเอ้ยเด็กเกรียนที่เคยเกรียนนี่หว่าอะไรเงี้ยคือเราเจอแน่นอน เราเจอแน่นอน แบบก็โอเคใช่ไหมโอเคใช่ไหม
โอเคฮะโอเคฮะ
อ๋อ
ชอบฮะชอบให้คนรู้จักเยอะฮะ
อะ เอ้ยแล้วขอถามนิดนึงได้ไหมว่าอันนี้ถามนิดนึงได้ไหมว่าอยู่จังหวัดอะไรอะ
อ๋อผมอยู่จังหวัดกำแพงเพชรครับผม
อ๋ออยู่กำแพงเพชรอยู่แถวไหนนี่บอกได้ไหม
ในตัวเมืองเลยฮะตัวเมือง
อ๋อแล้วถ้าพี่ไปหานี่ไปหาได้ไหม
ได้พี่ได้ครับ
เอ้ยไปหาได้ด้วย
ต้อนรับอย่างดีฮะต้อนรับอย่างดี
ต้อนรับอย่างดีด้วยอาจต้อนรับอย่างดีของน้องเขาอาจจะหมายถึงแบบเอ้ยกูเตรียมพวกไปกระทืบดักกระทืบแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วพี่ไม่ใช่แล้วเนี่ย <laughs>
อ๋อแซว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 เออเออเออโอเคโอเคก็เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวพี่ไปหา เห็นตอนนี้นี่เป็นประเด็นกันอยู่เลยนะสำหรับคนคนนี้ รู้สึกว่าจะเพิ่งเลิกดราม่าไปด้วยซ้ำนะครับผมก็สำหรับคำถามนี้ก็คือ
อ๋อ
ถามว่า คิดยังไงกับพี่มะม่วงในตอนนี้ก็คือเห็นเป็นประเด็นกันอยู่อะตอนเนี้ยเออคิดยังไงตอนนี้คิดยังไง
คือตอนนี้ผมก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วนะพี่ ตอนนี้ผมก็ดีกับพี่ฟุกแล้วครับ
อืม อ๋อดีกับพี่ฟุกแล้ว
รัก รักกันด้วยตอนเนี้ยแบบ
รักกันด้วย
เล่นลงแรงด้วยกันทุกวันเลย
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ดิพี่
เออเออพี่เห็นพี่ฟุกขึ้นนอนดึกอยู่ช่วงนี้
ก่อนอย่าลืมนะอย่าลืมนะลงแรงต่อรู้เปล่าจบอ่ะ
โอเคครับพี่โอเคครับ
เอ้
ได้เลยพี่
ย
ในตอนที่ผมเป็นเด็กเกรียนอ่ะพี่
อืมอืมอืม
คือผมเคยไปแบบ ไปยังไงอะไปว่าพี่ฟุกก่อน
อืมไปว่ายังไงอะแบบประมาณยังไง
แบบไปเกรียนนะพี่แบบไปเกรียนเขาแบบนั่นอ่ะ
อ๋อ
ตอนที่ผมเป็นเด็กเกรียนนะ
อืมอืมอืม อืม
ก็ตอนนี้คนเขาเข้าใจผิดกันว่าพี่ฟุกเป็นคนเริ่มก่อนแต่จริงๆแล้วคือพี่ฟุกเขาอาจจะเป็นแบบ เขาอาจจะเคืองผมมาก่อนหน้านี้ก็ได้ครับทุกคน
อ๋อ
จริงๆผมเป็นคนเริ่มก่อนเองผมก็มีผมเป็นมีส่วนผิดเลย แต่ทุกคนเข้าใจผิดว่าพี่ฟุกเป็นคนเริ่มก่อนอันนี้ไม่ใช่นะครับ
อืม อ๋อ อืมก็คือเอาง่ายๆคือตั้งแต่ตอนเป็นเด็กเกรียนก็คือเคยไปเกรียนพี่ฟุกมาก่อน
ใช่ครับใช่
แต่คนอะเข้าใจผิดก็คือคิดว่าพี่ฟุกไปเปิดประเด็นก่อน
ใช่ครับใช่ครับ
ก็ คือที่เพื่อนๆเข้าใจผิดก็น่าจะเป็นประเด็นที่ว่าพี่ฟุกไปเปิดประเด็นก่อนแต่ตอนนั้นอะคือกรอะกลับตัวกลับใจแล้ว
ใช่ครับ
คือไม่ใช่เด็กเกรียนแล้วเอาตรงๆใช่ไหม
ใช่ครับตอนนั้นเข้ามาเป็นลูกศิษย์จารทีมแล้ว
เออ อืมโอเคมันก็มีประมาณนี้แหละนะครับผมทุกคนเอาง่ายๆคือมันเกิดจากเรื่องความเข้าใจผิดกันแหละเล็กๆน้อยๆนะครับผมตอนนี้ก็คือเป็นรักกันดีพี่น้องกันใช่ไหม
ครับ ครับผมใช่ครับเป็นพี่น้องกัน
อ่าประมาณนี้ประมาณนี้ฝากผลงานหน่อยดีกว่าฝากผลงานหน่อยดีกว่า
ก็
ตอนนี้ทำ YouTube อยู่ Channel อะไรยังไงบ้าง
ตอนนี้ ตอนนี้ผมก็ทำ YouTube อยู่ Channel PS2KFF นะครับผมไปติดตามกันได้นะครับผม
ก็จะแสน sub แล้วนะช่วยไปดันน้องหน่อยให้เกินแสน sub ไปเลย
ขอบคุณครับ
ครับผมก็เอาเป็นว่านะครับผมสำหรับประเด็นเรื่องต่างๆนะฮะก็ที่ผมคัดมามันก็จะมีประมาณนี้ละกันนะครับผมก็ ถ้าเพื่อนๆคิดเห็นอะไรยังไงอยากจะถามอะไรเพิ่มเติมไหมก็ไปถามได้ถามไว้ใต้คอมเมนต์ผมก็ได้นะครับหรือจะไปถามที่ น้องกรณ์ช่องน้องกรณ์เลยก็ได้นะเผื่อน้องกรณ์ทำแบบ Q&A อะไรอย่างเงี้ย ฮะ
ผมว่าจะทำ Q&A ตอนแสนซับอยู่พี่
โอเคโอเครอดูเลยครับผมพี่นี่รอดูเลยนะฮะก็โอเคก็อย่าลืมไปกด subscribe ช่องน้องกรณ์ด้วยนะครับผมแล้วก็วันนี้ขอบคุณน้องกรณ์มากๆนะฮะก็เอางี้ละกันถ้าคุณผู้ชมนะฮะอยากเห็นคลิปนะฮะผมเล่น ฟรีไฟ กับน้องกรณ์นะครับผมหรือแบบเล่นอยากให้เล่น ฟรีไฟ กับใครก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะฮะคลิปหน้าเราอาจจะเล่น ฟรีไฟ ด้วยกันเนี่ย โอเคครับผมคุณผู้ชมครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมทุกคนสำหรับการสัมภาษณ์เด็กเกรียนหรือน้องกรณ์ในวันนี้นะครับผมก็เราได้รู้อะไรหลาย ๆ อย่างเลยนะทุกคนนะคลิปหน้านะครับถ้าอยากให้ผมเล่นกับน้องกรณ์ก็กดไลค์คนละ1ไลค์แล้วก็คอมเมนต์กันได้นะครับผมถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรใน ฟรีไฟ ก็คอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับผมแล้วก็ในช่วงอาทิตย์หน้านะฮะเรามีซีรีส์ที่ผมต้องทำไม่ได้นะครับผมนั่นก็คือซีรีส์เอาชีวิตรอดในเกาะผีนะครับผมนะทุกคนแต่ผมต้องขออนุญาตดูสถานการณ์ก่อนนะครับผมว่ามันสามารถเดินทางไปได้ไหมในช่วงนี้นะครับผมหรือ ติดขัดอะไรไหมในช่วงนี้นะครับผมถ้ามันยังไม่สามารถเดินทางไปได้เนี่ยนะครับผมก็อาจจะต้องเลื่อนทริปนี้ไปก่อนนะครับผมก็อาจจะเป็นเอาชีวิตรอด ที่อื่นไปก่อนที่มันสามารถทำได้ในช่วงนี้นะครับผมก็อาจจะเป็นอันอื่นไปก่อนนะครับผมก็มีประมาณนี้ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมโอเคผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายนมัสการ บาย